สำหรับรูปวาดที่เห็นข้างหลังนะฮะ ผมวาดและตั้งใจจะให้มันเป็นคือแสงเหนือ แสงเหนือคือออร่านั่นเอง คือ ผมจะวาดรถพระอาทิตย์เข้าไปในรูปวาดนี้ด้วย แล้วก็เป็นแสงเหนือเนี่ยมันเกิดจาก solar flare นะฮะคือลมสุริยะ ซึ่งพัดจากพระอาทิตย์เป็นลมที่มีอำนาจทำลายล้างสูง แต่ว่า โลกเรามันมีขั้วแม่เหล็ก ขั้วแม่เหล็ก ฟองหรือเขาเรียกฟองแม่เหล็ก จะกันลมสุริยะไม่ให้มาทำร้ายสิ่งมีชีวิตบนโลก ขั้วแม่เหล็กปะทะเข้ากับลมสุริยะจะเกิดเป็นแสงเหนือที่งดงามตระการตา ครับจะเห็นผู้ชมจะเห็นผมวาดรูปเป็นแสงออร่าสีเขียวสีเหลืองสีแดง แล้วก็ มีสุริยเทพเทียมด้วยม้า7ตัวคือแทนค่า วันทั้ง7ทาบซ้อนอยู่บน เรื่อง รังสีออร่านี่ ก็จะเป็น งานที่มาล้อกับรูปปั้นได้อย่าง